สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet in Real Life อี พี ที่ สี่ กับตอนที่มีชื่อว่า Skibidi versus Big Bird จากช่อง Monster Up Live นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ตัวละครในจักรวาลซอมบี้นะครับ ก็ได้ทะลุหน้าจอออกมาเดินเล่นในออฟฟิศตามปกตินะ แต่ว่าการหนีออกมาเดินเล่นในครั้งนั้นเนี่ย พวกพี่แกดันไปเจอกับแมวเบ้าเข้าให้นะครับ แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยแมวเบ้าที่เห็นตัวละครต่างๆ เป็นเหมือนของเล่นนะก็ไล่งับตัวละครทุกตัวเลยนะครับแต่จนสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครทั้งหมดที่หนีออกมาเดินเล่นก็สามารถหนีกลับเข้าไปในโน้ตบุ๊กได้สำเร็จนะและส่วนเรื่องราวของพวกเขาใน อี พี นี้ที่ผมกำลัง spoil เนี่ยพวกเขาทั้งหลายไม่ได้ออกมาเดินเล่นในออฟฟิศตามปกตินะแต่ว่าในวันนี้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยได้มีโอกาสออกไปป่วนนอกออฟฟิศกันเลยทีเดียวนะพร้อมกับภารกิจสุดยิ่งใหญ่นะครับซึ่งความป่วนความสนุกของ อี พี นี้จะมีมากแค่ไหนเนี่ยหากพร้อมกันแล้วนะครับก็รบกวนผู้ชมคนละหนึ่งไลค์กับคลิปคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิดมาฉากแรกนะครับเราจะได้เจอกับทีมงานของช่อง Monster Up เนี่ยที่กำลังนั่งดู YouTube อยู่นะแล้วคลิปที่พี่แกกำลังดูอยู่นั้นก็คือคลิป Reaction ของซีรีส์ Skibidi Toilet in Real Life อี พี ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งหนึ่งในช่อง Reaction ที่ทีมงานคนนี้เลื่อนดูเนี่ยหนึ่งในนั้นนะครับก็มีช่องของป๋าไม่มาไกลอีกแล้วนะคนดีคนเดิมของเรานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงนาฬิกาแจ้งเตือนดังขึ้นนะครับทำให้ทีมงานคนนั้นเนี่ยต้องเช็คเวลาดูนะครับว่าตอนนี้กี่โมงแล้วแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็เปิดประตูแล้วเดินออกไปข้างนอกนะครับซึ่งก็ไปไหนก็ไม่รู้นะแล้วหลังจากที่ทีมงานคนนั้นเขาเดินหายไปแล้วเนี่ยตัวละครต่างๆนะครับในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie เนี่ยก็ทำการทะลุหน้าจอออกมาจาก YouTube อีกแล้วนะครับซึ่งตัวละครที่ออกมารอบนี้เนี่ยก็มีสี่ตัวด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยพี่ซอมบี้ไททันทีวีแมนนะครับพี่คริโตพี่จีแมนสุดหล่อเท่และพี่ซอมบี้ขางขาวนั่นเองนะครับแล้วพอทะลุหน้าจอออกมาแล้วเนี่ยพี่จีแมนก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างนะครับซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือกุญแจดอกหนึ่งนะครับที่วางอยู่ข้างโน้ตบุ๊กนะแล้วกุญแจดอกนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นของของทีมงานคนเมื่อกี้นะที่พี่แกได้ลืมหยิบไปด้วยก่อนออกไปจากออฟฟิศนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่จีแมนก็ได้หยิบกุญแจแล้วบินไปไหนก็ไม่รู้นะพร้อมกับตัวละครคนอื่นๆที่วิ่งตามพี่จีแมนไปด้วยนะครับแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่สี่ตัวละครนะที่ทะลุหน้าจอออกมาด้วยนะครับเพราะว่าจากข้างหลังเมาส์เนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ cameraman เพิ่งปรากฏตัวออกมานะแล้วจากนั้นเนี่ยฉากถัดไปนะครับภาพก็ตัดมาที่พี่คริโตนะที่กระโดดขึ้นมาบนหญ้าเทียมนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในฉากนี้เองนะเราก็จะได้เห็นกับหนึ่งในทีมงานของคุณมอนสเตอร์อัพนะครับที่นั่งทำงานอยู่ข้างหลังนะแล้วก็ดูเหมือนว่าทีมงานคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่ามีผมที่ยาวมากๆเลยนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอกวาดสายตามาทางด้านซ้ายใช่ไหมเราก็จะได้เจอกับกระเป๋า หลุยส์วิตตอนนะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะว่ากระเป๋าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของทีมงานคุณผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่คิริโตะก็กระโดดไปที่ลูกบิดประตูนะครับหลังจากพยายามอยู่พักหนึ่งนะครับพี่แกก็สามารถเปิดประตูออฟฟิศได้สำเร็จนะครับแล้วพอประตูถูกเปิดออกนะครับตัวละครทั้งหมดก็วิ่งออกมาจากออฟฟิศโดยทันทีรวมถึงพี่ซอมบี้คาเมล่าแมนที่แอบตามมาหลังเพื่อนด้วยเช่นกันนะแล้วจากนั้นเนี่ยด้วยขนาดตัวที่เล็กของพี่คิริโตะนะพี่แกจึงได้กระโดดลงบันไดมาทีละขั้นทีละขั้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าซอมบี้คาเมล่าแมนเนี่ยเหมือนจะรีบไปหน่อยนะถลายลงมาทีเดียวนะครับจากขั้นบนสุดลงมาขั้นล่างสุดอย่างรวดเร็วนะซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็แอบสงสารพี่ซอมบี้คาเมล่าแมนอยู่หน่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่จักรยานของใครก็ไม่รู้นะที่จอดอยู่หน้าออฟฟิศนะครับพอไททันทีวีแมนเห็นแบบนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าพี่แกคิดอะไรอยู่นะพี่แกได้ใช้ดาบของพี่แกเนี่ยปาดแปดล้อจักรยานจนเป็นรูลมเนี่ยรั่วออกมาทันทีเลยนะไม่รู้ทำไปทำไมนะครับมือก็บอนเกินแถมพอปาดล้อจักรยานของคนอื่นเขาเสร็จเนี่ยพี่แกก็รีบชิ่งออกมาทันทีเลยนะครับตรงโจรชัดๆเลยนะลักษณะนี้เนี่ยแล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครทั้งหมดก็เดินทางไปตามทางเท้านะครับแต่ว่าทางพี่จีแมนไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันนะพี่แกได้โยนกุญแจไปให้พี่ซอมบี้ไททันทีวีแมนซะอย่างงั้นนะครับซึ่งพี่ซอมบี้ไททันทีวีแมนที่รับกุญแจต่อมาเนี่ยก็วิ่งไปได้แป๊บเดียวนะครับพี่แกก็สะดุดอะไรบางอย่างหกล้มลงไปนะและพร้อมกันนั้นเนี่ยกุญแจก็ลอยหลุดมือพี่แกไปนะครับพอกุญแจตกพื้นปุ๊บก็มีนกจากไหนไม่รู้นะบินมายังกุญแจดอกนั้นนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยนะว่านกตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นนกแก้วธรรมดานะครับแต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์ที่พี่แกใส่มาเนี่ยเป็นเสียงเหยี่ยวชัดๆเลยนะครับและหลังจากที่นกแก้วตัวนี้มันได้จิกกุญแจดอกนั้นไปหนึ่งทีนะมันก็ได้หยิบกุญแจดอกนั้นแล้วบินออกไปทันทีเลยงานงอกแล้วไงทีนี้ส่วนทางพี่จีแมนสุดหล่อเท่ที่เห็นแบบนั้นนะครับพี่แกจึงได้ปาเชือกเข้ารัดขาเจ้านกแก้วตัวนั้นทันทีเลยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเอาเชือกมาจากไหนนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่พี่จีแมนนะที่โหนเชือกมาด้วยนะครับยังมีพี่คริโตะและพี่ซอมบี้ไททันทีวีแมนนะที่ถูกเชือกเนี่ยรัดขาเอาไว้แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับลอยตามนกแก้วตัวนั้นมาด้วยนะซึ่งพี่แกเนี่ยก็ลอยติดมาแค่แป๊บเดียวนะเชือกที่รัดอยู่ก็คลายออกทำให้ซอมบี้ไททันทีวีแมนต้องร่วงหล่นพื้นไปนะแต่ว่าพี่แกก็ยังไม่ยอมนะครับถึงจะร่วงหล่นพื้นมาแล้วพี่แกก็พยายามวิ่งแสกพงหญ้าเนี่ยเพื่อไปเอากุญแจดอกนั้นให้ได้เลยนะเหมือนเหมือนกับพี่ซอมบี้คาเมล่าแมนเลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้านกแก้วมันก็ได้บินเข้ารังของมันไปนะครับซึ่งเป็นบ้านต้นไม้ที่มนุษย์ได้สร้างเอาไว้ให้นั่นเองนะและพอเห็นแบบนั้นเนี่ยพี่จีแมนที่สามารถบินได้นะพี่แกจึงได้บินเข้าไปในรังของเจ้านกแก้วตัวนั้นเพื่อตามหากุญแจของทีมงานของคุณมอนสเตอร์อัพนะครับแต่ไม่ทันที่พี่แกเนี่ยจะตามหากุญแจเจอนะไอ้เจ้านกแก้วก็ปรากฏตัวออกมาจากข้างหลังนะครับพร้อมกับส่งสายตาไปยังพี่จีแมนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยการตะลุมบอลระหว่างพี่จีแมนและเจ้านกแก้วก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะซึ่งก็ตุบตับตุบตับกันอยู่พักหนึ่งนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยพี่จีแมนก็สามารถคว้ากุญแจดอกนั้นกลับมาได้สำเร็จนะครับแล้วหลังจากที่ได้กุญแจกลับคืนมาแล้วเนี่ยตัวละครทั้งหมดก็ได้เดินหน้า ต่อนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยภาพก็ตัดมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราจะได้เห็นกับทีมงานคนตะกี้เนี่ยกำลังนั่งคุยอะไรบางอย่างกับชายแปลกหน้าอยู่นะแล้วจากนั้นนะครับพี่จีแมนก็อาศัยโอกาสที่มีลูกค้าเนี่ยเปิดประตูร้านเข้าไปนะพี่แกก็แอบตามหลังลูกค้าคนนั้นเข้าไปในร้านด้วยนะครับและพอทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยพี่จีแมนก็ได้โยนกุญแจขึ้นไปไว้บนโต๊ะนะครับข้างๆกับจุดที่ทีมงานคนนั้นกำลังนั่งคุยอยู่นะแล้วจากนั้นเนี่ยทีมงานก็ทำท่าเหมือนกำลังจะหาอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าพี่แกก็เหลือบไปเห็นกุญแจที่พี่จีแมนโยนมาตะกี้เนี่ยวางอยู่ข้างๆแขนพี่แกเลยนะแล้วจากนั้นทีมงานคนนั้นก็ได้ยื่นกุญแจดอกนั้นให้กับชายแปลกหน้าคนตะกี้ไปนะครับแล้วจากนั้นคลิปซีรีส์ Skibidi Toilet in Real Life อี พี ที่สี่ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับซีรีส์เบาสมองนะครับส่วนใครเนี่ยที่กำลังรอซีรีส์ซอมบี้ อี พี ถัดไปอยู่นะครับทางคุณมอนสอัพได้บอกแล้วนะว่าจะมาภายในวันนี้เหมือนกันนะครับส่วน Skibidi Toilet in Real Life ใน อี พี หน้าเนี่ยตัวละครต่างๆจะไปป่วนที่ไหนอีกนะครับก็รอติดตามกันได้ส่วน อี พี นี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ